สวัสดีท่านผู้ชมก็ได้ไหมจะมาดูกันในแมปหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นแมป รถบรรทุกรถไฟนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ นี่คือรถบรรทุกนะครับ เฮ้ยรถบรรทุกน้ำมัน มันกดตรงนี้นะครับ แบบนี้ผมก็เคยเล่นแล้วแหละ มันก็หนุกดีนี่ทุกคนสามารถเปลี่ยนหัวได้นะครับ โดยการกดตรงกลาง แต่ไม่เป็นไร แต่สามารถเอา ตู้ได้ครับ โดยการกดตรงนี้จะมีพวกน้ำมันแต่ผมตอนนี้ผมไม่เอา ก็เอาเลย นี่ครับ แล้วเราก็รีบซิ่งไปเลยนะครับ ซิ่งไปเลย ซิ่งไปเร็วที่สุดเลยนะครับ โอ้โห โอ้ เดี๋ยวเบรกก่อนนะครับ โอ้โห เบรกไม่ทันนะครับ วนกลับไปถอยหลังมานะครับ โอเคครับ นี่คือทางรถไฟนั่นเอง เดี๋ยวกดผิด นะครับ เราก็แค่รอให้รถไฟมันมา โอ้โห
แดดออกแล้วไหมฝนจะตก
มันเหมือนหลอกใช่ไหม
มันนั่งหลอกอ่ะ
เดี๋ยวมันเร็วไปมั้ยนะลืมกด speed ตรงนี้คือกด speed เนาะ คนเร็วอันนี้เบานะครับส่วนอันแรกคือฆ่าตัวตายอ้าวโอเค นะครับรถมันก็จะหายไปนะครับ ก็ไม่เห็นซากเลย มาเป็นพวกน้ำมันดีกว่านะครับ คือพวกน้ำมันของผมเองนะครับ จะบอกเลยนะครับ ว่าถ้าใครเอารถน้ำมันไปไอ้รถ ก็ไปนี่ จะไป นะครับ ถ้าใครเอารถน้ำมันแล้วเอาไปขวางอยู่บนทางนะครับ ว้าเพื่อเอาออก ครับกันแล้วนะครับ ที่ถ้าใครเอารถน้ำมันไปขวางอยู่บนรางนะครับ ถ้ารถไฟมานี่คือมันจะระเบิด แต่ถ้าเป็นรถบรรทุกอื่นๆมันจะไม่ค่อยระเบิดนะครับ ผมดีก่อนนะครับ แล้วผมก็มีเรื่องแปลกๆเว้ยเมื่อวานอ่ะ ผมเล่นเกมแบบนึงแล้วผมก็ดันไปเจอเพื่อนคนหนึ่งอ่ะ ผมก็เข้าไปดูที่การแต่งตัวของเขานะครับ แล้วจู่ๆไอ้เสื้อพวกเนี้ยมันก็เอาได้เฉยเลยนะครับ ที่จริงเอาไม่ได้นะครับ ว้าโอ้โหยืนคุยอยู่เลย ไม่น่าคุยเลย ไม่เป็นไรครับ เอา รถทับกันแล้วนะครับ ไม่น่าไปกันเลยนะครับ เฮ้ยเพื่อนแบ่งกันทีละคนดิเอา แบ่งกันทีละคนนะครับ นี่สามารถเลื่อนไปได้นะครับถ้าใครจะไปตรงจุดแต่ละจุด นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกัน เพื่อน นายจะขโมยรถของฉันแล้วเหรอ เอ้างงตายเฉย เฮ้ยตายได้ไง คุณงงไหม งงเหมือนผมไหมครับจู่ๆผมก็ตาย มีพลังงานบางอย่างแอบจ้องมองที่ผมอยู่นะครับ ผมไปด้านนี้บ้าง ด้านนี้เอาไม่ได้นะครับด้านนี้ได้สองด้าน ส่วนตรงนี้คือ จุดกั้นนะครับ ไอ้ต้องเสีย มันจะต้องเสีย Robux 9 Robux นะครับ มันอยู่ไหนวะเนี่ยรถไฟโอ้โห โอ้โห รถไฟยังวิ่งได้เฉยเลยเฮ้ยเดี๋ยว วันนี้ก่อนคุณรถไฟโอเคตกรางนะครับเป็นรถไฟสองชั้นนะครับ เห็นได้เลยนะครับใครเห็นเหมือนผมบ้างเนี่ยรถไฟสองชั้นนะครับ แล้วเพื่อนนายหวัดดีอ้าว อ๋อนึกว่าเพื่อนหาย รู้สึกมันก็จะโอ้โหชนกันยับเลยนะครับ โอ้โหซากรถไฟคือไม่เหลือนะครับ เดี๋ยวผมไปดู มันจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่นะครับ ตรงจุดเนี้ยครับผมจะพามาให้ดูนี่คือความลับ ที่ผมจะมาพาทุกคนไปดูนะ ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาเคยเล่น นี่ครับ เนี่ยครับมันก็มีแต่มันเต้นไม่ได้ มันไม่มีให้เต้นนะครับ เนี่ยครับมันเป็นเพลง Among Us นะครับ แต่ผมไม่มีเกมนี้นะครับ เพราะผมเล่นไม่เป็น เนี่ยครับเพลงก็มันๆไป นะครับก็แค่นี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูรถบรรทุกคันต่อไปกันก่อน อ้าวเฮ้ยจะรถบรรทุกคันไหนได้วะเนี่ย ผม เอา จะรถบรรทุกคันไหนได้แล้วเนี่ยตายแน่นอนเลย นะครับใช่กติกาง่ายๆนะครับ เอ้าเราไปเอามันทำไมเพื่อน ทุกแบบนี้เอ้าแล้วเพื่อนเอ้า เฮ้ยเพื่อน เราจะทำให้รถบรรทุกคันนี้มันพังแล้วนะ นายรู้หรือเปล่าเนี่ยเพื่อนแล้วใครเป็นเจ้าของรถบรรทุกคันนี้วะเนี่ย ก็
ปวดท้องอยู่แล้ว
เพื่อนนะครับต้องทำกันแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ถ้าใครแบบอยากขับนะครับ มันจะไปคันไหนได้วะเนี่ย เลยนะครับคนเห็นล้อใช่ไหมครับ คือถ้าล้อมันยกเนี่ยคือแสดงว่าคนที่เอาจะทำรถบรรทุกอยู่เนี่ย ยังทำไม่เสร็จนะครับ ยังทำรถบรรทุกไม่เสร็จ แต่ตอนเนี้ยคือแบบ ซวยแล้วนะครับผม เอาไงดีวะเนี่ย ตอนนี้ก็คือซวยแล้วนะครับ เอาเพื่อน เอาเลยนะครับ ต้องให้ล้อตรงนี้มันยกอยู่นะครับ แล้วผมก็ไม่รู้เลยว่าจะทำกันยังไง ตายแล้วนะครับไปดูด้าน นะครับตอนนี้มันมีไอ้เขียวๆอันนี้อยู่ แต่แบบเอาไม่ได้เฮ้ย คืออะไรเนี่ยมันทำไมมันเอาไม่ได้ นะครับสิ่งที่เอาได้คือตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่ ผมก็น่าจะอยากเอามาคือรถเก๋งนะครับ นะครับผมจะนั่งไปกับเพื่อนไปนะครับ เมื่อกี้อะไรหลุดอะเมื่อกี้เห็นแบบนะ เนี่ยครับคือสองอย่างนี้แหละครับที่ผมรู้จะเอาได้แล้ว เอ้ยไม่ใช่หนึ่งอย่างนี่แหละครับ ก็จะขับไปไหนเนี่ย อาจจะขับไปไหนอะ เอ้ยเดี๋ยว ไม่ค่าลงคน ว้า โอ้ยกับตากันถ้าเป็นในชีวิตจริงถ้าโดนรถไฟชนเออไม่ใช่ถ้าเดินชนรถไฟนี่คือ ตายคาที่นะครับ ใช่มันเอายังไงของมันวะเนี่ย เฮ้ยคือตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผม เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ตอนที่ผมทำได้ก็แค่นี้แล้ว เหมือนมีเสียงไฟมานะครับผมทำได้แค่นี้ แต่ตรงด้านนู้นไปดูรถมัน ผมจะพาทุกคนไปดูด้านนู้นนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นเอ้ยอะไรอะ เลยขึ้นเพื่อนอะไรทำอะไร ว้า <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ยคืออะไรเอ้า นี่ครับแสดงว่าเจ้าของที่เป็นรถบรรทุกเขาน่าจะออกไปแล้วนะครับ เนี่ยครับเล่นได้แล้วครับ น่าจะมีคนยอม สละนะครับ นี่นะครับที่ผมไม่จบคลิปก่อน เอาไปดิ ครับตอนนี้ ผมก็ขับรถบรรทุกออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ไหมได้แล้วนะครับตอนนี้ผมก็เอารถบรรทุกมาขวางอยู่บนทางรถไฟก่อนนะ รถไฟมา เอา เฮ้ยดันมาคว่ำอะไรตรงนี้วะเนี่ย ได้เสียงหวุดเอ้ย วัดรถบรรทุกมาคว่ำนะครับมาคว่ำอะไรตรงนี้ รถบรรทุกมาคว่ำนะครับ คือมาคว่ำอะไรตอนนี้แค่บอกเฉยๆนะครับ คือตรงตอนแรกคือไม่คว่ำนะครับ ผมเอาเป็น อ๋อทุกคนยังไม่เห็นเลย นะครับถ้าทำเป็นรถบรรทุกน้ำมันมันยังมีพ่วงอีกนะครับ แต่ผมจะขอเอาเป็นรถบรรทุกน้ำมันนะครับแบบนี้ ผมก็ซิ่งไปแล้วนะครับ ลดความเร็วด้วยอ๋อเพื่อน เอาแล้วเพื่อนนายขับรถตกเขาเอง เอา เพื่อนนายเป็นไรไหมน่าจะตายน่าดูนะครับผมว่า น่าจะตาย นายตายใช่ไหมนี่รถผมทั้งสองคันเลยนะครับ ทั้งคอนเทนเนอร์ทั้งอะไรเนี่ย เราไม่สามารถขับรถไฟได้นะครับเนี่ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะแค่นี้โอ้ยายแม่ใหม่ทุกคนยังไม่เห็นการระเบิดของรถบรรทุกน้ำมัน ครับเดี๋ยวผมขอรอให้รถไฟมาตรงจุดนี้ก่อนแล้วกัน เอ้ยเพื่อนนายจะขยับรถฉันไปไหนนายขยับไม่ได้แล้วนะตอนนี้ รถไฟมาแล้วโอเคโอเคโอเค โอเค โอ้โห ยับเยินนะครับยับเยินของจริงเลยนะครับน้องเพื่อนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอเพียงเท่านี้เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ของช่องการสาเนียเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นี่แหละโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะบาย